ค่ะท่านผู้ชม งวดใดก็ได้แต่ปน เป็นจังไดท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมานบอ งวดใดก็ได้แต่ปนเนาะท่านผู้ชม โตเน้นเจาะบ่ได้ ได้แต่หลุดท่านผู้ชมแอดมินได้หลุด เมื่อวานนี้ เลขประกบคู่ สูตรแอดมิน บ่มาเด้อท่านผู้ชม มาแต่เด่น เข่าของพอกมสิบเด้อท่านผู้ชมของพอกมสิบเข่าชุด ชุดที่พอประกบคู่ให้ก็คือสี่เก้าตรงๆท่านผู้ชมหลักสิบหลักหน่วยของพอมาอยู่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าตามต่อท่านผู้ชม แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยของพอนี่ น่าจะ ประกบคู่กันบ่ได้เนาะค่ะเนาะไปเข้าชุดที่พอประกบคู่ให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินพามาตามสูตรนี่ท่านผู้ชม รวมเด่นสี่สูตรท่านผู้ชม น่าเสียดาย ประกบคู่กันบ่ได้เลยท่านผู้ชมมาแค่เด่น มาแค่เด่นหนึ่งกับเก้าตัวชนมาท่านผู้ชม ตัวชนเข้าไปที่ เด่นหนึ่ง หนึ่งกับเก้า สำหรับสูตรนี่ท่านผู้ชมสี่สูตรเด่นนี่สำหรับท่านใดที่เป็นสายหลูดคือจังแอดมินเด้อท่านผู้ชม แอดมินว่า สี่สูตรนี่ก็น่าสนใจเดิท่านผู้ชม เลขเด่นไหมท่านผู้ชม เฉพาะสายหลูดเด้อค่ะเด้อเฉพาะ สายหลูดที่เพิ่นชื่นชอบเนาะค่ะเนาะคือจังแอดมินนี่ท่านผู้ชมแอดมินก็เป็นสายหลูดงวดใดก็ได้แต่ปนแต่ปนโตเจาะ บ่ได้เลยท่านผู้ชม เจาะบ่แม่นบ่หมาน ถ้าบ่หลุดกะ บ่หมานท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่เป็นสายหลุดเนาะค่ะเนาะ แอดมินคิดว่ามัน มันน่าสนใจอยู่เด้ท่านผู้ชมบ่แม่นว่าให้เอาหมดเด้ท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งนี่มันก็มีสามโตแม่นบ่ หนึ่งหกห้า อันนี้ก็คือสูตรที่สอง เก้ากับสาม สูตรที่สามก็คือหนึ่งกับสองสูตรที่สี่ก็คือสามกับหกแม่นบ่ เฮาเลือกเอาจากสูตรเนาะท่านผู้ชม แอดมินก็แยกให้เป็นบรรทัดบรรทัดอยู่ว่าเป็นสูตรใดสูตรใดเนาะค่ะเนาะ เอาตามต่อท่านผู้ชมตามต่อสูตรต่อสูตรนี่ งวดวันศุกร์นะคะ ได้เด่นตามนี้นะคะท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะโชคดีค่ะ